ทุกคนเคยสงสัยไหมครับ ทำไมแค่เรากินพริกเข้าไปเนี่ยปากเราถึงแสบ เหมือนกับกำลังโดนไฟไหม้อยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังโดนหลอกอยู่ครับ เพราะว่าตัวการจริงๆแล้วมันชื่อว่าแคปไซซิน มันคือสารที่อยู่ในพริก พอเวลาเราเคี้ยวพริกเข้าไปเนี่ยสารเนี้ยจะไปจับกับปลายประสาทครับ ซึ่งปลายประสาทเนี่ยมันมีหน้าที่รับรู้ความร้อนกับของที่มีพิษ ซึ่งเจ้าแคปไซซินเนี่ยมันไปหลอกปากเราว่าเรากำลังโดนไฟเผา สมองเลยคิดว่าอันตรายแล้ว เลยสั่งให้เรารู้สึกแสบปวดร้อน ทั้งที่แท้จริงแล้วครับ ไม่ได้มีไฟเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วคุณสงสัยต่อไหมครับว่าทำไมยังมีบางคนเนี่ยที่สามารถกินเผ็ดได้เก่ง เหตุผลเพราะถ้าเรายิ่งกินบ่อยๆครับประสาทมันจะด้านชา เจ้าสารแคปไซซินเนี่ยจะทำอะไรเราได้ยากขึ้น เราเลยรู้สึกเผ็ดได้น้อยลงครับ ซึ่งเจ้าสารแคปไซซินเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้รู้สึกเผ็ดอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีประโยชน์ด้วย ประโยชน์ที่ 1 คือมันสามารถช่วยเผาผลาญไขมันได้ครับ ส่วนข้อ 2 สามารถบรรเทาอาการปวดบางอย่างได้ และข้อ 3 ทำให้เรารู้สึกดีเพราะสมองกำลังหลั่งสารเอนโดรฟินครับ แล้วคุณล่ะ เคยกินพริกหรือว่ากินเผ็ดที่สุดในชีวิตไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ คลิปหน้าเราจะพาไปติดหัวกับช่องความรู้ติดหัวสายชิลกันอีกครับผม